สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Audition และพี่ๆทีมงาน Audition ทุกคนเลยนะฮะ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวผมก่อนเลยนะครับ ผมชื่อมาร์คนะครับ ตัวละครชื่อกุเม VRZO นะฮะ อยู่แฟมสมาคมกุเมฟนะฮะ ผมเห็นกิจกรรมแดนดันดาวมาหลายเดือนแล้วนะฮะ และนี้ยังไงผมก็ต้องขอมีส่วนร่วมในการขอพรจากซานต้าด้วยนะฮะ ถ้าออดิชั่นเป็นซานต้านะครับ ผมจะขอพรหนึ่งข้อ ให้กับน้องๆที่ ด้อยโอกาสทางการศึกษา น้องที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะฮะ ขอให้พวกเขา ได้มีโอกาสได้รับการศึกษา ได้มีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นนะฮะ ทำไมผมถึงขอพรแบบนี้นะฮะ เพราะผมเองนะฮะ เกิดและอาศัยอยู่ในเขตตัวเมืองนะฮะ มีทุกอย่างพร้อมนะฮะ ผมจึงอยากแบ่งปันในส่วนนั้นๆนะครับ ถ้าซานต้าไม่อยู่จริง ผมขอแค่นี้แหละครับ ยังไงก็ใกล้มาถึงปีใหม่กันแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆทีมงานออดิชั่นและเพื่อนออดิชั่นทุกคนนะฮะ มีความสุขกันมากๆนะครับผม ไว้เราเจอกันในออดิชั่นทุกๆซีซั่นเลยนะฮะ ขอบคุณครับ